ถ้าพูดถึงเฟอร์มิน อัลเดแกรนะครับเด็กหนุ่มวัย 20 ปีชาวสเปนคนนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาสู่ MotoGP ปีนี้ปีแรกในปี 2025 แล้วก็ฝากผลงานการชนะการแข่งขันที่สนามอินโดนีเซียมาแล้วนะฮะในการแข่งขัน MotoGP ครั้งแรกของเขาด้วย ถ้าถามว่าเขาคนนี้เนี่ยจะดีพอหรือไม่กับการที่จะไปอยู่กับทีมโรงงาน DUCATI อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ครับแต่ว่าภายใน 2 ปีนี้ ปีนี้ 2025 แล้วก็ปี 2026 ถ้าเกิดเขาพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะฮะให้เป็นที่ประจักษ์ให้เข้าตาทางด้านของทีมโรงงาน DUCATI ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่อันเดอร์แกรคนนี้เนี่ยในปี 2027 จะได้เข้าไปนั่งเก้าอี้ DUCATI แต่ถ้าถามอันเดอร์แกรแล้วเขาอยากไปไหมแน่นอนฮะเขาอยากไป
เฟอร์มิน อัลเดแกรตอนที่อยู่ Moto2 นั้นเนี่ยก็สร้างผลงานได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับจนมาปีนี้ 2025 ตัวเขาเองนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะฮะขึ้นมารุ่นใหญ่อย่าง MotoGP กับทีม GRESINI DUCATI ซึ่งแน่นอนครับผลงานของเขานั้นเนี่ยปีนี้อาจจะเป็นปีที่จะต้องเรียนรู้แต่ถ้าเกิดเรายังจำกันได้นะครับในการแข่งขันที่สนามออสติน GP ที่ผ่านมาเนี่ยตัวของเขาเองนั้นก็สามารถสร้างความประทับใจได้อยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยอันเดอร์แกรออกสตาร์ทใน grid ที่ 12 นะครับแล้วก็เข้ามาติด top 10 ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถที่ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ได้ด้วยนะครับในสนามนั้นเนี่ยแต่ว่าตัวของเขาเองนั้นเนี่ยก็นะฮะทำผิดพลาดไปในโค้งที่ 15 นั่นเองนะแล้วก็ออกจากการแข่งขันไป จากความผิดพลาดของเขาในตอนนั้นนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรบางอย่างนะซึ่งเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของอันเดอร์แกรนครับในการที่จะไล่แซงขึ้นมาแล้วก็สามารถติดอยู่ในอันดับต้นๆได้ด้วยแต่สิ่งนี้เนี่ยมันจะดีพอมันจะมีมากพอหรือเปล่านะครับที่จะทำให้ตัวของอันเดอร์แกรนนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งในที่ของเก้าอี้โรงงาน DUCATI ได้ซึ่งเขาจะสามารถนะครับยึดเก้าอี้โรงงาน DUCATI ได้หรือไม่ก็ไม่สามารถตอบได้ตอนนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครรู้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับอันเดอร์แกรนนั้นนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยในช่วงของท้ายปีนี้นะครับตัวเขาเองนั้นเนี่ยก็มักที่จะสร้างความประหลาดใจให้เสมอนะกับการแข่งขันในช่วงของท้ายการแข่งขันนั่นเองครับซึ่งในช่วงท้ายๆของการแข่งขันเนี่ยตัวเขาเองมักจะมีความแรงขึ้นมาครับอย่างเช่นในสนามของออสเตรียนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยตัวของเขานั้นออกสตาร์ทในอันดับที่8นะครับแต่ตัวเขาเองนั้นเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาไล่แซงขึ้นมาอยู่แถวหน้าแล้วก็อยู่หลังมาร์คมาเกตได้ด้วยนะครับที่สนามแห่งนี้แล้วก็สนามแห่งนี้แหละออสเตรียนที่มาร์คมาเกตนั้นเนี่ยชนะการแข่งขันไปจุดหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้อันเดอร์แกรนนั้นเนี่ยสามารถขึ้นมาติดลมบนแถวหน้าได้นั้นก็คือในเรื่องของการออกสตาร์ทนั่นเองนะฮะซึ่งในการออกสตาร์ทนั้นเนี่ยอันเดอร์แกเองนั้นเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ละให้มีการออกสตาร์ทนั้นเนี่ยใกล้กับกลุ่มผู้นำถ้าเกิดตัวเขาเองนั้นเนี่ยมีความสามารถนะครับในการออกสตาร์ทใกล้กับกลุ่มผู้นำตัวเขาเองก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่แถวหน้าหรืออาจจะไปอยู่อันดับที่ 1 อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนละ อันเดอร์แกนั้นเนี่ยมีความเร็วอยู่แล้วนะครับซึ่งช่วงท้ายๆก็ไม่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสำหรับตัวเขานอกจากตัวเขาเองนั้นเนี่ยจะมีความผิดพลาดเอง แต่อันเดอร์แกรเองเนี่ยก็สามารถที่จะชนะการแข่งขัน MotoGP ได้ด้วยนะครับภายในปีนี้เนี่ยซึ่งมีการชนะมาแล้ว 1 ครั้งนะฮะแล้วก็สามารถที่จะขึ้นโพเดียมเนี่ยมาแล้ว 3 ครั้ง แล้วก็ขึ้นโพเดียมในรอบของ Sprint Race มา 3 ครั้งนะตอนนี้เนี่ยก็มีแต้มอยู่ 186 แต้มด้วยกัน แต่ถ้าเกิดถามถึงความเป็นไปได้นะตอนนี้นะครับในตอนนี้เลยเนี่ยเป็นไปได้มาที่อันเดอร์แกรนั้นเนี่ยจะขึ้นไปอยู่เก้าอี้โรงงาน Ducati ซึ่งแน่นอนละถ้าตอบแบบนี้นะฮะมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์ที่ความเป็นไปได้นั้นเนี่ยมันจะมีมากหรือน้อยแค่ไหน แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับแน่นอนฮะถ้าเกิดเทียบกับอเล็กมาเกสนะครับผมก็ยังให้ภาษีของอเล็กมาเกสนั้นดีกว่าอันเดอร์แกรนะฮะแต่มันก็อยู่ที่ในเรื่องของอนาคตนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตว่า2คนนี้เนี่ยใครคนใดคนหนึ่งนะฮะที่จะได้เข้าไปนั่งในเก้าอี้ Ducati หรือไม่ก็2คนนี้เนี่ยอาจจะไม่มีใครเข้าไปได้นั่งเก้าอี้ Ducati เลยอาจจะเป็นมาโคเมเซกี้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่น แต่ที่แน่ๆและก็ตอบได้นะตอนนี้นะครับทางด้านของอันเดอร์แกรเองนั้นเนี่ยก็คว้า Rookie of the Year ปี 2025 ใน MotoGP มาแล้วนะและในการแข่งขันที่สนามอินโดนีเซียตัวเขาเองนั้นเนี่ยก็โชว์ความสามารถให้เห็นแล้วนะครับเขาสามารถที่จะคว้าชัยชนะเป็นครั้งแรกใน MotoGP ให้กับตัวเองได้ด้วย ซึ่งในรอบของ Qualify นั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นรอบที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับอันเดอร์แกรนะตามที่ผมดูนะครับถ้าเกิดเขาสามารถที่จะจัดการในรอบของ Qualify ได้ดีนะครับเขาก็มีโอกาสนะออกสตาร์ทในวันอาทิตย์นั้นในอันดับต้นๆได้ซึ่งถ้าเขาออกสตาร์ทในอันดับต้นๆในวันอาทิตย์ได้เนี่ยการที่จะมีเปอร์เซ็นต์ในชัยชนะมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดตัวเขาเองนั้นเนี่ยไม่ทำผิดพลาดไปซะก่อน และในปีหน้า 2026 นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปีนะฮะที่จะเป็นปีให้ทางด้านของอันเดอร์แกรนั้นเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับ พิสูจน์ฝีไม้ลายมือนะฮะซึ่งถ้าเกิดเขาทำได้นะครับซึ่งแน่นอนฮะเหมือนกับตามสัญญาเลยนะถ้าเกิดผลงานของเขาดีนะภายในปีนี้ปี 25 และปี 26 เนี่ย ในปี 2027 เองนั้นเนี่ยตัวของอันเดอร์แกรนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่เขาจะขึ้นไปอยู่ในทีมโรงงานทีมใหญ่ Ducati นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันฮะในการแข่งขันใน MotoGP เนี่ยมันก็มีอะไรที่แบบว่ามีขึ้นมีลง2ล้อกลมๆนะครับวันนี้ดีวันหน้าไม่ดีวันนี้ขี่ดีวันนี้รถไม่ดี และสิ่งสำคัญเลยนะครับตัวของเขาเองนั้นเนี่ยจะผ่านทางด้านของอเล็กมาเกสได้หรือไม่รวมไปถึงมาร์คมาเกสด้วยซึ่งแน่นอนในตอนนี้เนี่ยอเล็กมาเกสว่าก็ว่ากันตามตรงนะครับว่าผลงานของอเล็กมาเกสนั้นเนี่ยดีกว่าอันเดอร์แกรซึ่งแน่นอนฮะถ้าเกิดตัวของอันเดอร์แกรนั้นเนี่ยอยากที่จะขึ้นไปทีมโรงงานนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องแสดงศักยภาพให้ได้มากกว่านี้ตัวเขาเองนั้นเนี่ยจะต้องทำผลงานให้มันโดดเด่นกว่าอเล็กมาเกสรวมถึงตัวเขาเองนั้นเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นมีความพยายามแบบไม่ลดละถ้าไปถามตัวของอันเดอร์แกรเองแล้วเนี่ยตัวเขาเองนั้นเนี่ยอยากจะอยู่ทีมโรงงาน Ducati ไหม 100% เลยนะครับว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยบอกมาแล้วนะว่าอยากอยู่ทีมโรงงาน Ducati แต่เขาเองนั้นเนี่ยจะสานฝันให้กับตัวเองได้สำเร็จหรือไม่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขา แต่ถ้าดูจากผลงานในปีนี้นะครับ 2025 นั้นเนี่ยอันเดอร์แกรเองนั้นเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับปีนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะชนะการแข่งขัน MotoGP ได้ด้วยที่สนามอินโดนีเซียนะครับก็เป็นครั้งแรกนะกับการชนะใน MotoGP ของเขา แล้วก็มาช่วงหลังๆท้ายๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอันเดอร์แกรนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมาแถวหน้าได้อยู่เรื่อยๆเสมอนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่ตัวเขาเองนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินนะฮะแล้วก็อาจจะมีความผิดพลาดแต่จุดเด่นของอันเดอร์แกรนะครับอย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับตัวเขาเองนั้นมีความเร็วนะฮะโดยเฉพาะความเร็วในช่วงของท้าย race การแข่งขัน ซึ่งแน่นอนละเรามักจะเห็นอันเดอร์แกรนั้นขึ้นมานะช่วงนั้นนะครับนอกจากจะมีความเร็วแล้วเนี่ยตัวเขาเองนั้นยังมีความสามารถนะฮะในการไล่แซงไล่บี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าบางครั้งก็เป็นการแซงแบบว่าอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สุดนะครับนั่นคือในเรื่องของประสบการณ์นั่นเองนะครับที่อันเดอร์แกรนั้นเนี่ยจะต้องสั่งสมใน MotoGP นะฮะซึ่งถ้าเกิดเขาทำตรงนั้นได้เนี่ยมันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับรวมถึงในรอบของ Qualify นั้นที่ตัวเขาเองต้องทำให้ได้ ถ้าเกิด Qualify มาดีอยู่ในอันดับที่ดีเนี่ยในวันอาทิตย์เขาออกสตาร์ทในแถวหน้าได้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะถ้าเกิดตัวเขาเองนั้นไม่ทำผิดพลาดไปซะก่อน ก็ถือว่าเฟอร์มินอันเดอร์แกรนั้นเนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะฮะให้ทางด้านของทีมโรงงาน Ducati เห็นความสำคัญของตัวเขานะฮะถ้าเกิดตัวเขาทำได้มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่อันเดอร์แกรนั้นเนี่ยจะเป็นคลื่นลูกใหม่ให้กับทีมโรงงาน Ducati ในปี 2027